ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เรามีญาติธรรมมารวมกันร้อยกว่าชีวิตนะครับ จะไปลำเดียวกันคุณย่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้โห พร้อมยังพร้อมยังนี่ดูรองเท้าดูรองเท้าแต่ละคนดูรองเท้านี่ดูรองเท้าแต่ละคนดูรองเท้าซะก่อน ขึ้นถ้ำนาคา วันนี้เราจะพิชิตถ้ำนาคากันครับไปเพื่อปลดปล่อย ดวงจิตที่ถูกจองจำสวัสดีพี่โยสวัสดีครับดูชุดรองเท้าชุดนี้ไหวเหรอ ไหวเปล่า โอ้โหสุดยอดเหรอ พร้อมยังพร้อมยังแม่โอ้โหนี่เห็นไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห นี่ดูแต่ละคนเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นนี่แม่โอ้โหแม่ จะไปพิชิตถ้ำนาคาใช่ไหมฮะวันนี้ เขารอน้องๆบอกว่ารอมาหลายร้อยศตวรรษ เพื่อการวันพรุ่งนี้15 ธันวาคม67 15 ธันวาคมพรุ่งนี้ก็จะปลดปล่อยดวงจิต จะเป็นผู้ทำเป็นผู้จองจำเองแล้วก็เป็นผู้ปลดปล่อย รอนานนับแสนปีโอ้สวัสดีเจ้ากิจโอ้โหนี่เข้ม
ออกกำลังมายังครับ
ฮะ
ออกกำลังมาหรือยังครับ ฟิตมายังครับ
ฟิตทุกวัน
อ๋อครับ
ฟิตจะน็อตจะหลุดแล้ว แล้วหลุยอ่ะ
พี่หลุยไม่มา
หลุยไม่มาเหรอ
ครับ
อ๋อ
มีแต่พี่โรสมา
อ๋อเสียดาย
คุณเจง
แล้วน้อง โอ๋อะ
โอ้โห
ติดภารกิจ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปกันนี่ลำเดียวกันหมดเลยลำเดียวกันหมดเลยครับนี่ น้องไนท์ไปไหนน้องไนท์ไปไหนหาตัวไม่เจอหาตัวไม่เจอ หาตัวไม่เจอนี่ ไปกันหมดไปรวมกันหมดเลยนี่ ดูจากรองเท้าดูจากรองเท้า เตรียมความพร้อม เดินทางไปพร้อมยังครับพร้อมยังครับดูรองเท้าดูรองเท้าก่อนสวัสดีครับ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  นั่งข้างบนนั่งข้างบน นั่งข้างบน เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางนะครับไปนครพนมครับ แล้วเราพบกันที่ถ้ำนาคาครับ